เคยจินตนาการไหมครับว่า อารยธรรมที่แบบรุ่งเรืองสุดๆ เลยนะ จะล่มสลายลงได้ในพริบตาเดียว มันมีอะไรเกิดขึ้น อะไรคือบททดสอบที่เรียกว่า พลิกชะตาของคนทั้งเผ่าไปตลอดกาลเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของชาวสมูดไปพร้อม ๆ กัน มันเริ่มต้นด้วยเสียงกัมปนาทแล้วก็จบลงด้วยแผ่นดินไหว ที่กลืนกินทุกอย่างจนหายไปหมดเลยครับ นี่คือภาพสุดท้ายที่น่ากลัวมากๆ ของชนเผ่าที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะ เคยยิ่งใหญ่แบบไม่มีใครเทียบได้เลย คำถามที่น่าคิดมากๆ เลยก็คือ อะไรล่ะที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อารยธรรมที่เคยรวยขนาดนั้น ต้องมาเจอกับจุดจบแบบนี้ เอาล่ะ เราจะย้อนกลับไปดูต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้กันครับ เอาล่ะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่นี่เลย กับชนเผ่าที่ชื่อว่าสมูด คือต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะ ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็เจริญรุ่งเรืองแบบสุดๆเลย แต่อยู่มาวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ เมื่อมีศาสดาท่านหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ท่านมีชื่อว่าซอเลครับ โอ้โห ภาพมันคนละขั้วเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็คือชาวสมูทที่ทั้งรวยทั้งแกร่ง แต่กลับเต็มไปด้วยความหยิ่งยโส แล้วก็บูชารูปเคารพต่างๆ นานา แต่อีกด้านหนึ่งสารของนบีซอเลเฮเนี่ยเรียบง่ายมากเลยครับ ท่านแค่ต้องการให้พวกเขากลับมาศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ให้ทิ้งความเชื่อแบบเดิมๆไป แต่ก็นั่นแหละครับ คนที่มีความหยิ่งยโสเป็นที่ตั้งเนี่ยนะ มันก็ไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย ๆ อยู่แล้ว ชาวสมูทปฏิเสธคำสอนของนบีซอและห์แบบไม่ฟังเลย แล้วก็ท้ากลับไปอีกว่า ถ้าพูดจริงแล้วก็ไหนลองแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูหน่อยสิ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลย ปาฏิหาริย์ที่พวกเขาท้าทาย มันเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้เนี่ยนะ มันมาพร้อมกับบททดสอบที่เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลย นบีศ็อลลัลลอฮ์ก็เลยวิงวอนต่อพระเจ้า แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นครับ คือท่ามกลางสายตาทุกคนที่จ้องมองอยู่เนี่ยนะ จู่ๆก็มีอูฐตัวเมียตัวใหญ่มากๆเลยครับ ออกมาจากก้อนหิน ออกมาจริง ๆ นะครับ นี่มันไม่ใช่แค่สัญญาณเตือนธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือเครื่องยืนยันที่แบบชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย แต่ว่าปาฏิหาริย์นี้เนี่ยมันก็มีกฎเหล็กสองข้อที่ทุกคนต้องทำตามแบบเคร่งครัดสุดๆ เลยนะ ข้อแรกเลยคือเรื่องการแบ่งน้ำ คือวันหนึ่งเนี่ยอูฐจะดื่มน้ำจากบ่อ แล้วอีกวันหนึ่งก็เป็นตาของชาวเมืองที่จะใช้น้ำสลับกันไปแบบนี้ แล้วก็ข้อ 2 ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือห้าม ห้ามเด็ดขาด ห้ามทำร้ายอูฐตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะเห็นปาฏิหาริย์กับตาตัวเองแท้ๆเลยนะ แต่ความไม่พอใจมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆในใจของชาวสมูท คือแค่เรื่องที่ต้องมาแบ่งน้ำกับอูฐตัวเดียวเนี่ย มันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่กำลังจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมา คือความรู้สึกมันเหมือนกับว่าโดนแย่งของที่สำคัญที่สุดไป ก็คือน้ำนั่นแหละครับ แล้วไอ้ความรู้สึกนี้มันก็ค่อยๆ กัดกินใจพวกเขาไปเรื่อยๆ ด้วยความหยิ่งของตัวเองเนี่ยนะ พวกเขาก็มองว่านี่มันคือการละเมิดสิทธิ์ชัดๆ เลย แล้วความอดทนของพวกเขาก็ใกล้จะถึงขีดสุดแล้ว แล้วในที่สุดสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ พวกเขารวมหัวกัน เมินคำเตือนทุกอย่าง แล้วก็ลงมือฆ่าอูฐศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นอย่างเลือดเย็นเลย ต้องบอกว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การแหกกฎธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือการประกาศสงครามกับพระเจ้าแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย หลังจากที่พวกเขาทำเรื่องที่มันอุกอาจขนาดนั้นลงไป นบีซอและห์ก็ให้คำเตือนสุดท้ายครับ เป็นคำเตือนที่ทั้งเยือกเย็นแล้วก็น่ากลัวมากๆ คือมันไม่ใช่แค่คำขู่แล้วนะ แต่มันคือเส้นตาย เป็นโอกาสสุดท้ายจริง ๆ ที่พวกเขาจะได้รับ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดเลยว่า พวกเจ้าจงมีความสุขในบ้านของตัวเองไปอีกแค่ 3 วันเท่านั้น นี่คือคำประกาศสิทธิ์สุดท้ายแล้วครับ เป็นการเริ่มนับถอยหลัง สู่หายนะที่ไม่มีทางหนีรอดไปได้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้นในช่วง 3 วันสุดท้ายนั้นน่ะเหรอครับ แทนที่จะสำนึกผิดนะ โอ้โห กลับพากันหัวเราะเยาะคำเตือนนั้นอีก ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ พวกเขาวางแผนจะฆ่านบีซอและห์กับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยซ้ำ จนกระทั่งวันที่ 3 มาถึง และเวลาก็หมดลง และเมื่อวันพิพากษามาถึงจริงๆ ชะตากรรมของคนสองกลุ่มนี้ก็คือ แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับกลุ่มคนที่ศรัทธา และกลุ่มคนที่ปฏิเสธ ผลลัพธ์มันชัดเจนมากๆ ครับ กลุ่มที่ปฏิเสธศรัทธา ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น คือไม่เหลืออะไรเลย ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง นบีซอเลห์กับผู้ที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวท่าน กลับได้รับการคุ้มครองให้รอดปลอดภัยจากหายนะครั้งนี้ครับ หลังจากที่ทุกอย่างจบสิ้นลงแล้วนะครับ นบีซอและห์กับกลุ่มผู้รอดชีวิตก็ได้เดินทางออกจากดินแดนที่ถูกสาปแห่งนั้น เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ซึ่งก็มีบันทึกทางประวัติศาสตร์บางส่วนนะครับ ที่เชื่อว่าพวกเขาอาจจะไปตั้งถิ่นฐานกันที่แถวๆออรามะละ ในประเทศปาเลสไตน์ปัจจุบันนี้แหละครับ ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้าง ก็คือมันสอนว่าความรุ่งเรืองทางวัตถุเนี่ย มันไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีศรัทธา การไม่สนใจสัญญาณเตือนต่างๆ ก็จะนำไปสู่หายนะ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ ความรอดพ้นจะเป็นของคนที่ไม่เคยทิ้งความเชื่อของตัวเองจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ก็คือเรื่องราวของความหยิ่งผยอง บททดสอบของความศรัทธา แล้วก็ผลลัพธ์ของการกระทำที่เกิดขึ้นกับชาวสมูดเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย มันกำลังสะท้อนหรือบอกอะไรกับสังคมในยุคของเราทุกวันนี้บ้าง